สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้ป้าวรีได้ย้าย พวกเบี้ยผักต่างๆนะคะเข้ามาที่โพลิทาโน่นะคะ อันนี้คืนชายไทยค่ะ เดี๋ยวป้าวรีย้ายไปไว้ตรงนู้นนะ นี่เขาโตเยอะแล้ว เดี๋ยวให้อากาศอุ่นๆป้าก็จะเอาลงแล้วค่ะ นี่ไว้ตรงนี้เลย เดี๋ยววันนี้ป้าวรีก็จะให้ปุ๋ยเขานิดนึงนะ นี่คือน้ำปุ๋ยที่ป้าละลายเก็บไว้ค่ะ ละลายแบบ ให้มันจางๆนะคะ เพื่อที่เราจะได้มาเลี้ยง พวกไอ้เบี้ย เล็กๆอะค่ะ อย่าใส่เยอะนะคะถ้าใส่เยอะเขาก็จะตายค่ะ อันนี้ก็บรอกโคลีนะคะบรอกโคลีสีม่วง นี่เหมือนกันกับอันนั้นนะคะเหมือนกันกับอันนั้น อันนั้นของป้าวรีแยกไว้ ไว้ใช้เองค่ะ อันนี้ป้าวรีจะเอาไปให้เพื่อนที่ทำงาน เอ่อเพราะว่า พวกเขาให้เมล็ดพันธุ์ป้าวรีมา มีอะไรเขาก็จะส่งเสริมนะคะแล้วเขาก็สอนป้าวรีปลูกผักปลูกอะไรวิธีปลูกผัก ในเมืองหนาวนะคะ อันนี้คือโคราบี้ค่ะ โคราบี้นี่มันเป็นผักจากประเทศเยอรมันนะคะเพื่อนค่ะ ป้าวรีก็จะมาแยกค่ะ แยกใส่กระถางนะอันนี้ก็สีม่วงค่ะ อันนี้สีขาวสีขาวหรือสีเขียวเนี่ยนะ รู้สึกว่าสีเขียวเนี่ยจะเลี้ยงง่ายค่ะ สีม่วงเนี่ยจะโตช้าหน่อย ก่อนที่ป้าจะแยกเบี้ยผักนะคะ ป้าวรีก็จะมาก่อไฟมาจุดไฟก่อนนะ หนาวยังหนาวอยู่และตอนนี้ฝนตกมากเลย เพื่อนๆดูนะคะข้างนอก ฝนตกค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆป้าวรีก็จะเปิดโพลิทาโน่ไว้อย่างนี้นะคะ นี่เราจะได้ เราจะได้ไม่อึดอัดอยู่ข้างในเนาะ เดี๋ยวไปแยก เดี๋ยวไปแยกเบี้ยเลยค่ะ แยกเป็นกระถางกระถางไปเป็นต้นๆไปเนาะเวลาปลูกแล้วเราจะได้ปลูกได้ง่ายๆค่ะ นี่ป้าวรีได้ก่อไฟแล้วนะ เดี๋ยวเราเอาที่ครอบไปครอบเลยค่ะ ป้าวรีลืมเอาที่ตั้งกล้องมา นี่ค่ะนี่ที่ครอบนะ นี่ป้าวรีได้ครอบลงแล้วค่ะ แบบนี้ค่ะ นี่นะ โอเค เดี๋ยวเราไปแยกเบี้ยผักเลยค่ะ นี่ค่ะ ป้าก็จะเปิดกระสอบนะคะ Peat free compost มันมี peat moss ด้วยนะเนี่ยในเนี้ย ป้าวรีไม่ได้สนใจนะคะว่าจะต้องเอาแบบ compost ที่ เอ่อ จะเพาะ เพาะเมล็ดพันธุ์หรือว่า แยกเบี้ยผักนะคะ ป้าวรีใช้ทุกอย่างค่ะ เน้นแสง อึบ นี่ค่ะ ป้าวรีก็จะรดน้ำลงไปก่อนนะคะ ก่อนที่จะย้าย เอ่อ เบี้ยผักมานะ รดน้ำไปค่ะ นี่ ป้าวรีจะรดน้ำไปเลย แบบนี้นะคะ อ่า พอเรารดน้ำเสร็จเราก็ ป้าวรีจะย้ายอันไหนดีเนาะ อันนี้ นี่นะคะ ป้าวรีกำลังจะแยกแล้ว อุ้ย หาแว่นตาดีกว่า เวลาแยกก็จับใบมันนะคะเพื่อนอย่าไปจับต้นมันนะ เดี๋ยวหัก นี่ ป้าวรีจะแยกสีม่วงก่อน เวลาเราไปปลูกมันจะได้ปลูกง่าย นะ นี่อะค่ะ นี่นะเพื่อน เป็นแบบนี้นะ รากออกดีจังเลย ก็ใส่ลงไปค่ะ ใส่ลงไป อืม แค่นี้เอง เราก็กดนิดหน่อย กดนิดหน่อยนะคะเพื่อน นี่ให้ ให้รากเขาแน่นหน่อย นี่นะคะ เสร็จแล้ว แค่นี้ เดี๋ยวป้าวรีก็จะทำให้หมดเลยนะคะเพื่อนค่ะ เดี๋ยวมาดูตอนที่ป้าวรีทำเสร็จแล้วเนาะ เมื่อกี้นี้เพื่อนของป้าวรีเขามานะคะ เพื่อนเพื่อนที่ทำสวนด้วยกันน่ะ เพื่อนเพื่อนใกล้ๆกันนะคะเพื่อนค่ะ เขาเอาไม้เนี่ยมาให้ป้าวรีค่ะ ป้าวรีได้พูดกับเขาว่า เออเนี่ยป้าจะทำรั้วนะ เพราะว่ากระต่ายเยอะ เดี๋ยวป้าวรีให้ดูขี้กระต่ายเยอะจริงๆเนี่ยค่ะ เนี่ยเขาก็บอกว่าเออเนี่ยวารีเอาไม้ไปสิเนี่ย จะได้ไม่ต้องไปซื้อไอ้มันเป็นไม้พลาสติกอ่ะ มันเป็นพลาสติกนะคะเพื่อนค่ะ แต่ก็แพงนะ อ่า พอดีเขามาทำความสะอาด มาตัดไม้ที่รั้วนะคะ นี่นะคะเขาตัดไม้ตรงรั้วสวนเขาอะ เนี่ย ทีนี้เขาก็เลย ลิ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  ใบออก แล้วเขาก็เอามาให้ป้าวารีเนี่ย นี่นะคะป้าจะทำให้หมดเลยให้ให้ล้อมรอบเลยค่ะ กระต่ายมันเยอะเนาะเนี่ยจะทำให้รอบนี้เลย เนี่ยค่ะ นี่ตรงนี้มันก็เป็นปุ๋ยหมักนะ เดี๋ยวป้าวารีจะเขี่ย จะเขี่ยให้มันมันดีๆเนาะ นี่ได้ขี้เถ้าด้วย ที่เราเผาขยะ ตรงนี้นะคะ อ่าแล้วก็ย้ายไปไว้ตรงนู้นอีก ผ้าดำที่วันนั้นป้าวารีมาก็เอามาตากแต่ฝนตก เออเมื่อไหร่จะแห้งก็ไม่รู้ เพื่อนมาหลายคนค่ะเมื่อกี้เนี่ยเขามาดูว่าป้าวารีทำอะไรอยู่นะเขาก็ถามว่าเออเนี่ยป้าวารีทำอะไรอะไรอย่างนี้อย่างนั้นนะนะป้าวารีบอกเข้ามาเข้ามาข้างใน เนี่ยเข้ามาข้างในที่โพลิทาโนฉันกำลังแยก พวกเบี้ยผักอยู่ บอกเขานะคะ แล้วเขาก็มาถามว่านี่มันคือ มันคืออะไร นี่นะคะป้าวารีบอกว่าเออมันเป็นถังขยะเนี่ยเวลาเราใส่ถุงมือเสร็จใช่ไหมที่มันเป็นพลาสติกแบบนี้เราเอาไปเผาไม่ได้นะเพื่อนๆเราก็ใส่ถุงขยะอย่างนี้นะคะ แล้วเราก็เอาไปทิ้งให้เป็นที่เป็นทางค่ะแล้วป้าวารีก็แยกเสร็จหมดเรียบร้อยแล้วนะ โคราบี้นะคะอันนี้เป็นสี สีเขียวสีขาวเนี่ยนะ นี่มันก็จะต้นใหญ่กว่า สีม่วงนิดนึงเนี่ยป้าวารีก็ได้ประมาณนี้นะคะปีที่แล้วเนี่ย ป้าวารีเก็บไว้ในตู้แช่เอาไปทำซุปอร่อยมากเลยปีนี้ก็ต้องปลูกให้เยอะๆอันนี้เป็นสีม่วงนะคะจะเลี้ยงยากสักนิดนึง มันโตช้าค่ะเพื่อน เนี่ยค่ะ ฝนยังตกอยู่ค่ะ วันนี้ฝนจะตกทั้งคืน แต่เขาบอกว่าพรุ่งนี้อากาศจะดีป้าวรีอาจจะมาใช้เวลาอยู่ที่นี่ทั้งวันนะคะ นี่มันไม่ได้มีอะไรทำมากหรอกค่ะแต่เราก็ ชอบนะคะ คือมาทำนั่นทำนี่เอาเมล็ดพันธุ์ที่ว่าเราจะเพาะ ได้ตอนนี้เราก็เอามาเพาะทิ้งไว้นะคะในนี้ได้เลย วันนี้ป้าวารีก็ขอจบคลิป แต่เพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ